เรามาเก็บใบ เฮ้ย เรามาเก็บดอกอัญชันนะคะ
Only flower, not leaf.
No นี่ดอกอัญชันเยอะมาก ขึ้นอยู่ตาม
ห้า
ข้างทาง
ข้างทาง
ข้างทางเลยนะ อันนั้นก็
โอ้
นั่นน่าจะเป็นต้นใหญ่
โอ้
Take care, take care, take care, take care, water.
ของเขา นู่นเต็มไปหมดเลยค่ะ
น้ำ
เย้
น้ำ
เย้
น้ำ
เย้
โอ้ย เปียกกันหมดแล้วนะคะ
อยาก ใช่
<laughs> อย่าเก็บ
นะคะเราจมแล้วค่ะ จมจมแล้วนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ นางก็ไปไม่ได้
นะคะ
<laughs>
หนีใครเข้าไปไม่ได้นะคะระวังตัวเลยนะคะ
ชึบ เขาห่วงเมีย <laughs>
กัดกันหมดเลย
นี่เลย เดี๋ยวเราก็จะเก็บไป
ไป
ตากแห้งไว้ชงเป็นชา
ค่ะค่ะจะไป
ชงดื่ม
จะไปนะคะ
เพื่อ
ไปเจอกันอยู่บ้านนะคะ
อ่าอันนี้เป็นสมุนไพรข้างทางนะคะ ก็เก็บไว้เป็นชาดอกอัญชัน
สมุนไพรนะคะ ใครอยากได้ก็ไปเอาเองนะคะ
เยอะมาก
จะถ่ายคลิปไปข้างหลังนะคะ
โอ้ย เขาเป็นอะไรกันดูสิ <laughs>
เดี๋ยวกันหมดแล้วทุกคน โอ้ my god เหยียบมาแล้วนะคะทุกคน
เก็บได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเหี่ยว
นะคะทุกคนเรามี
เหี่ยวแล้วก็ ร่วงโรย
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะลันตาย ช่วยด้วย
ชึบ
เข้าไปนะคะเดี๋ยวไป นี่ นี่ ไปแล้วนะ
แป๊บเดียว ล้างล้างล้าง แล้วก็ตากแห้ง ตึ้ง โอเค นี่แล้วก็ผึ่งไว้ตากไว้ให้แห้ง <laughs> เพื่อที่จะได้เก็บไว้ชง กับน้ำร้อนๆกินสดๆ แต่ว่าอันนี้เราก็กินสดได้นะคะ ต้มสดได้
นี่นะคะ เราจะทำยังไงนะคะนี่นะ ล้างให้สะอาด นี่
น้ำ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย นี่